เอานางเอกเออปุ๊บ แต่กินกันหนังคือ ท่อ PVC ซื้อตรงไหนได้บ้างอะแม่
ฮะ จะอยู่หายเฮ้ย
พวกท่อ PVC อ่ะ
หลานปักร้อยอะเยอะแยะ
เฮ้ย
ตัวจ่าก็มีใกล้เดี๋ยวใกล้อยู่
หายเลย จบแล้วลงไม่ได้เลยตัวนี้ หลอดแต่ผู้วิธีนี้สินะ
นะเอาหมวดแต่ย่านะ
จบแล้วแพ้ละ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  จบแล้วแพ้ละโอ้ย
อันนู้นก็
ช่วยบอกทีว่าลงตัวนี้ใครจะชนะเนี่ยโอ้ย ลงไม่ได้เนี่ยใช้ตัวอุตส่าห์ใช้ตัวต้นดีๆแล้วนะเนี่ยแพ้แล้วเนี่ย
แต่ก่อนใคร ที่เกิดมาแบบไม่ใช่ทาสนี่คือแบบโคตรโชคดีแล้วถ้าเป็นแบบ
โอ้แพ้ละแพ้ละแพ้ละ ขอดูของ5,500ก่อนดิ เผื่อมันจะปราบได้หมดเผื่อมันปราบได้หมด แค่อยากรู้มันปราบได้หมดไหมเอ้ยไม่ได้จริงๆเลย ตัวนี้ก็ไม่พอปุ๊บ ขายทิ้งเลย โอ้ย1,500อ๋อ ลงไม่ได้จริงด้วยเอ้ยเสียเวลาฟรีเลย